เปอร์เซ็นต์ผู้นำที่ล้มเหลว เกิดจาก การมีวิสัยทัศน์ที่ไม่ชัดเจนครับ เพราะฉะนั้นวิสัยทัศน์ สำคัญและจำเป็น มากมากและอย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะอะไรครับเมื่อเรากำหนดวิสัยทัศน์แล้ว อันดับที่สองเราต้องทำยังไงครับ อันดับที่สองเราจะต้องถ่ายทอดวิสัยทัศน์ให้กับทีมงานเราครับ เมื่อเราไม่มีวิสัยทัศน์ทีมงานสับสนแต่เมื่อเรามีวิสัยทัศน์ชัดเจน เราสร้างวิสัยทัศน์แล้วก็ ถ่ายทอดวิสัยทัศน์หรือสอนวิสัยทัศน์ให้กับทีมงาน ยกตัวอย่างเช่นเราบอกว่าเรามาทำธุรกิจนี้วิสัยทัศน์เราคือต้องการเป็นมนุษย์เงินล้านอย่างแน่นอน เราก็ถ่ายทอดวิสัยทัศน์ตรงนี้ให้กับทีมงานเราทุกๆครั้งทุกๆวันทุกๆที่ทุกๆเวลา ซึมซับเข้าไปซึมซับเข้าไปซึมซับอะไรครับ วิสัยทัศน์หรือมโนภาพหรือจินตนาการของเราหรือภาพที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเมื่อทีมงานได้สัมผัสแล้ว เมื่อเราพูดบ่อยๆแล้ว วิสัยทัศน์นั้นก็จะกลายเป็นตัวตนของเรา นะครับเพราะฉะนั้น วิสัยทัศน์จึงจำเป็น อย่างยิ่ง นะครับอย่างยิ่งนะผมใช้คำว่าอย่างยิ่ง นะครับเพราะฉะนั้น หลายคนล้มเหลวเพราะอะไร ขาดวิสัยทัศน์ ไม่มีวิสัยทัศน์ ไม่สามารถถ่ายทอดวิสัยทัศน์ได้ ลูกทีมก็สับสนครับ เพราะอย่าลืมว่าธุรกิจมันคือเกมธุรกิจมันคือกลยุทธ์ มันคือ business มันคือการแข่งขัน มันคือการใช้กลยุทธ์ มันคือการชัยชนะ มันคือการสร้างยอดขาย นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือยอดขายครับ ยอดขายจะมีได้ต่อเมื่อมีผู้นำ ยอดขายผู้นำ ผู้นำจะเกิดขึ้นได้ต้องมีระบบ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นสามจิ๊กซอว์เนี่ย จึงเป็นตัวจักรสำคัญที่สุดนะครับของการอยู่รอดในช่วงนี้นะครับ ถามว่าวันนี้เรามียอด ยอดขาย เมื่อเรามียอดขายเราก็ต้องมีผู้นำนะครับมีผู้นำ เมื่อเรามีผู้นำสิ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คือ ระบบ สิ่งที่ทำให้เราอยู่รอดคือยอดขายครับ สิ่งสำคัญที่สุดที่จะทำให้เรามีพลังงานตลอดเวลาก็คือยอดขายครับ สิ่งที่หล่อเลี้ยงบริษัทคือยอดขายสิ่งที่หล่อเลี้ยง องค์กรคือยอด สิ่งที่ทำให้เรากระตุ้นเราดีที่สุดคือยอดขาย สิ่งที่จะทำให้ธุรกิจเรารอดในครั้งนี้คือยอดขาย เราประชุมทุกประชุมเพื่อยอด เราทำกิจกรรมยอดครับ เพราะฉะนั้นยอดขายจะเกิดต่อเมื่อเรามีผู้นำที่เข้มแข็ง มีผู้นำที่ชัดเจน มีผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ และที่สำคัญนะครับ เมื่อเรามียอดขาย เรามีผู้นำจะเกิดยอดขาย จะเกิดผู้นำก็เกิดจากระบบ ระบบคือตัวแก้ปัญหาทั้งหมดครับ เพราะฉะนั้นการสร้างทีมไม่ใช่สร้างอย่างสเปะสปะแน่นอนครับ Team building is a process แปลภาษาไทยว่าการสร้างทีมเป็นกระบวนการ เป็นกระบวนการ ไม่ใช่อยากจะสร้างก็สร้างนะครับ ไม่ใช่อยากจะอบรมก็อบรม อยากจะสอนก็สอนไม่ใช่ครับ มันต้องทำเป็น process เป็นกระบวนการ Team building is a process.